ไปทวงกันเอาเอง
พี่ซี พี่ซีพี่ซี
ถอยเอ้ย ลดลงนิดนึง
ก็ไอ้วันเป็นขยับอ่ะ เราต้องเห็นใจคนข้างหลัง
เออเราต้องเห็นใจคนข้างหลังด้วย
ตรงไหนสาธารณะบ้าง
อย่าเข้ามาอย่า
โอ้ย
เรารักอะไรเรารักวง
Singular ปีนเขาไม่ถามแกเว้ย อายปะ
พร้อมแล้วนะครับอ่ะดังนั้นตรงนี้นะครับขอเสียงกรี๊ดดังๆหนึ่งทีให้กับลองจาก Singular
แกก็ไปวางอยู่
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร แต่จะอีกนานไหม ไม่เคยมีคำตอบ อยู่กับความฝัน จะเติมเท่าไร ให้ดีสักแค่ไหน ก็ไม่เคยจะเป็นจริง รออย่างนั้น รอให้ฝันเป็นจริงสักครั้ง รอ อย่างนั้น ก็ไม่รู้สักที ถ้าไม่เคยลองทำตามหัวใจจะรู้ได้ไหมว่าเราจะไปได้ไกลสักเท่าไหร แค่เท่านั้นแค่เธอได้ลองก้า
ไปถ้าเธอต้องการคำอธิบายแต่ไม่เคยลองได้พบแล้วมันจะดีไหม ก็ไม่รู้ความจริงอยู่ตรงไหน อยู่กับความหลัง ก็ทนและเสียใจ อีกสักแค่ไหน ก็ไม่มีทางออก รอ อย่างนั้น รอให้ฝันเป็นจริงสักครั้ง รออย่างนั้น ก็ไม่รู้สักที ถ้าไม่เคยลองทำตามหัวใจจะรู้ได้ไหมว่าเราจะไปได้ไกลสักเท่าไหร่ แค่เท่านั้นแค่เธอได้ลองก้าวไป ถ้าเธอต้องการคำอธิบายแต่ไม่เคยลองได้พบแล้วมันจะดีไหม
เข้ามาแล้ว
ก็ไม่รู้ความจริงอยู่ตรงไหน รออย่างนั้น รอให้ฝันเป็นจริงสักครั้ง รออย่างนั้น ก็ไม่รู้สักที
ถ้าไม่เคยลองทำตามหัวใจจะรู้ได้ไหมว่าเราจะไปได้ไกลสักเท่าไหร่
แค่เท่านั้นแค่เธอได้ลองก้าวไป ถ้าเธอต้องการคำอธิบายแต่ไม่เคยลองได้พบแล้วมันจะดีไหม ก็ไม่รู้ความจริงอยู่ตรงไหน สักที
ตอนนี้ช่วย
ขยับไม่ได้
ขอคำเดียวขอคำว่าฮึบช่วยฮึบ
พี่เป็กตีลังกาเข้ามาเลย
ขอบคุณครับโอ้โห
พี่เป็กต้องตีลังกาเข้ามานะคะ
สวัสดีครับ Singular ครับผม
ไหวไหมคะไหวไหม เวอร์มากเวอร์มากจริง
ไปไม่ได้จริง
โอ้โห
ๆ
สวัสดีครับ
โอ้โหมาเพียบเลย
โอ้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bang Room ด้วยนะครับ
ใช่ครับมากันหลายครั้งเลยแค่ครั้งนี้นะฮะก็คือว่าทีมงานของเรานะครับก็มีการติดต่อโซนี่ไป
ครับ
นะว่า ทีมงานโซนี่บอกว่าอยากได้แฟนคลับไหมทีมงานเราเอาสิ
เออ
แต่ลืมบอกปริมาณไปเท่าไหร่
แล้วก็บอกว่า ไปโพสต์ใน Facebook ไงแล้วแฟนเพจเขาคนเยอะมาก
ใช่บอกไปแล้วว่าโอ้คนเนี่ยพอๆกับคอนเสิร์ตปิดท้าย BOY เลย นี่ก็เป็นนักร้องเท่านั้นครับ
อย่าเอาปมด้อยผมมาเล่นเลยนะครับ
แต่ถือว่าเยอะจริงมากันแทบจะขี่คอตากล้องเลยทีเดียวนะ
ครับ
มากันถือว่าตามทุกที่นะอ่ะวันนี้
เออ ครับ ถือว่าฮอตจริงๆนะถือว่าประสบความสำเร็จด้วยอย่างงาน Bang Award นะฮะก็ได้มาร่วมงานกันแล้วก็ได้รับรางวัลไปหลายรางวัลเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นรางวัลนะฮะศิลปินสามัคคีชุมนุมรางวัลก้อนเพลงบรรลือโลกนะฮะรางวัล
ครับผม ครับผม
Song of the Year ด้วยจากเพลงเบาๆนี่คือ
ใช่ครับ
เต็มที่มากประสบความสำเร็จขนาดนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ครับผม
ก็ดีใจครับผม
เป็นนักอะไรนะครับผม
ดีใจมากๆ
ใช่ ใช่เพราะตอนแรกที่เราทำเพลงเราก็ไม่ได้ คาดหวังว่ามันจะแบบประสบความสำเร็จขนาดนี้อะไรเงี้ย
ครับผม
ใช่ก็ขอบคุณแฟนเพลงทุกคนนะครับ
ซินอยากจะบอกไหมครับ
ก็ขอบคุณแฟนเพลงครับก็แฟนเพลงเราน่ารักที่สุด
นี่ผมเชื่ออย่างนั้นเพราะเมื่อกี้ผมก็ถามแฟนเพลงข้างหลังว่าเขาอยู่ข้างนอกนะเขาก็อึดอัดมองไม่เห็นเขาบอกผมเลยนะว่าพี่เป๊ก
ครับ อะไรครับ
อะไรครับหลบหน่อย นึกว่าดังนึกว่าฮอตจะขอถ่ายรูป
เออ พี่เป๊กหลบหน่อยมองไม่เห็น
เปล่า ก็เลยถามว่าทำไมถึงเลือกตาม Singular เขาบอกก็ชอบผมก็ถามชอบเพลงเหรอเปล่าชอบทุกอย่างที่เป็นเขา
ครับ
ตายตายชีวิตเป็นแฟนคลับไม่เคยพูดอย่างนี้
เออ จะ
ปลาบปลื้มแทน
สมาชิกเล็กปัก4 คนไม่เป็นแบบนี้เหรอ
เอาต่อว่าตอนนี้คืออัลบั้มแรกก็ผ่านไปแล้วรู้สึกว่าตอนนี้กำลังจะมาส่งเพลงใหม่ของอัลบั้มที่2ใช่ไหมครับ
เออ
ใช่ครับ
ซึ่งมีชื่อว่า
ก็ชื่อว่านิรันดร์นะครับก็คงจะได้ดูมิวสิกวิดีโอแล้วก็ฟังเพลงกันครับ
ใช่ซึ่งวันนี้ก็จะมาฝากเพลงนี้ให้กับแฟนๆชาว Bang Room ได้รู้จักกันใช่ไหมครับ
ครับผม
ถามเบาๆแล้วกันนะทางไม่ใช่ถามเพลงเบาๆถามเบาๆก่อนจะส่งเพลงหน้าช่วงหน้า
ถามเบาๆคือถามเบาๆแผ่วๆนะถามถึงเพลงนี้ ว่าพี่ซินเป็นคนแต่งด้วยเนื้อร้องแล้วก็ทำนองที่มาที่ไปเป็นยังไงครับคำว่านิรันดร์เนี่ยครับ
ครับก็เพลงนี้ซินก็เหมือนกับตีความของคำว่านิรันดร์เนี่ยในอีกรูปแบบหนึ่งก็คืออาจจะไม่ใช่แบบสุขสมหวังอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยครับก็ เพลงนี้เนี่ยซินได้แรงบันดาลใจมาจากตอนเรียน
ตอนเรียนซึ่งผ่านมาประมาณ
ตอนเรียนหนังสืออยู่
7-8 ปีที่แล้วละ
ใช่เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยแต่งมาได้ประมาณ 8-9 ปีแล้ว
8-9 ปีแล้ว
คิดดูเลยเร็วโอยังคิดไม่ได้ขนาดนี้เนี่ย
ใช่ก็เป็น
ทุกวันนี้
สมัยนั้นผมยังพูดภาษาไทยไม่เป็นเลยนะ
พูดภาษาอะไรอ่ะ
ภาษา
พม่า
พูดกับสัตว์อะไรวะเดี๋ยวก่อนนะยังไงต่อครับโทษครับ
คือเมื่อ7-8 ปีที่แล้วก็คิดความคำนิรันดร์ขึ้นมา
ใช่ก็เป็นเรื่องความรักของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็คือแบบเหมือนเขาผิดหวังจากความรักแบบว่าแฟนเขาบอกว่าเนี่ยฉันจะรักเธอ ตลอดไปอะไรประมาณนั้นแต่ว่าก็ทำไม่ได้อะไร
เออ
คือต้องการจะสื่อคล้ายๆกับว่าคำว่านิรันดร์จริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่มีจริงหรอกใช่ไหมไม่มีอะไรที่มันคงอยู่เป็นนิรันดร์ก็เหมือนกับความรักเหมือนกัน
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาในวันนั้นเนื้อร้องแบบนี้เลย
ก็ค่อยๆแต่งค่อยๆแต่ง
อ๋อ ค่อยๆขัดเกลามาถึงทุกวันนี้แล้วก็ได้ลายดนตรีนะฮะเป็นนักมาช่วยทำด้วย
ใช่
ครับผมก็เพลงนี้ก็จะมีแนวอันหนึ่งครับเรียกว่ายิปซีแจ๊สครับ
ครับ
ยิปซีก็ต้องมียิปโซสิครับ
คล้ายๆกัน
เขาจะสัมภาษณ์กันดีๆอ่ะ
หมดเลยอ่ะยิปซีครับแล้วไงต่อครับพี่นัท
แล้วเรื่องยิปโซแจ๊ส โอ้โหพี่จ๋าโดนกับเกือบโดน
ครับ
พี่อย่าเหยียบหนูนะ
ครับนั่นแหละครับยิปโซแจ๊ส
ไม่กล้าทำแล้วโอ้โหเดี๋ยวโดนกี่มือเนี่ย
ใช่
ดีไซน์เป็นแนวยิปซีแล้วยังไงต่อครับ
ใช่ก็เป็นแนวแขนงหนึ่งของแจ๊สครับแจ๊สก็มีบอสซ่ามีสวิงมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่มันเป็นแนว
บอสซ่า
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 ครับผม
บอสซ่า
ทำไมล่ะ
บอสซ่าเป็นไอดอล
บอสซ่าทำไมอ่ะ
เป็นหมา เป็นซุปตา เป็นซุปตา เซเลบ
อ๋อสุนัขชื่อว่าบอสซ่า
เซเล บใหม่
ไม่สุนัขชื่อบอสซ่า
ใช่ใช่ ใช่
แต่ว่าไม่แต่งเป็นบอสซ่าจนมาแต่งเป็นยิปซี อ๋อบอสซ่า
ใช่
อ๋อเป็นแนวบอสซ่าไปแล้ว
อ๋อแต่ว่าก็จะบอกว่าถ้ามี
แนว
น้องหมาอีกตัวหนึ่ง
ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อไม่ใช่
แล้วทำไมถึงเลือก
จะรู้เรื่องกันเลย
สัมภาษณ์เลยผมขอโทษด้วยแล้วกันนะก็
สรุปแล้วทำไมถึงเลือกแนวกีตาร์ที่เป็นยิปซีเงี้ยมาไว้ในเนื้อร้องของพี่ซินที่เป็นนิรันดร์เนี่ยครับ
ก็ชอบครับเพราะว่าแต่ก่อนเคยเรียนดนตรีมาก็ ศึกษาแนวดนตรียิปซีแจ๊สแล้วโอ้โหชอบมากต้องใช้กีตาร์พิเศษในการเล่นกีตาร์ยิปซีใช่แต่ก่อน
ซึ่งเราก็ค่อยๆถอยมา
ใช่แต่ก่อนไม่มีตังค์ซื้อนะฮะ
โอ้ มีตังค์
บ้าตังค์ซื้อ
ตัวนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ตัวนี้ครับ
หมายถึงแต่ก่อนมีตังค์ซื้อตัวเดียวตอนนี้มีตังค์ซื้อมัน100 ตัว
จ้า
ถือว่าฮอตมากตอนนี้ดูจากแฟนคลับก็พอรู้แล้วแต่ว่าตอนนี้ถามจริงว่าชื่อเพลงนิรันดร์เนี่ยสนใจจะมาตั้งเป็นชื่ออัลบั้มไหมอัลบั้มนิรันดร์
ครับ
ไม่ครับไม่
ยังไม่ใช่ใช่ไหมครับแล้วสามารถบอกได้ไหมว่าอัลบั้มอะไร
ใช่
อัลบั้มชุดที่2นะ ครับ
The White Room
The White Room นี่คืออัลบั้มแรก
ใช่ก็ชุดที่สองก็
และอัลบั้มที่ 2
ขออุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนต้องรอติดตามแล้วกันว่าเอ๊ะนิรันดร์จะมาเป็นชื่อหรือเปล่าหรือว่าจะมีชื่ออื่นอะไรยังไงนะครับผม
แล้ว ทั้งสองคนลองคุยกันหรือยังว่าแนวเพลงของอัลบั้มที่2เนี่ยจะแตกต่างจากอัลบั้มแรกยังไง
ก็ ทุกๆเพลงของ Singular ครับเวลาเราทำเนี่ยเราก็เหมือนกับว่าถ้าช่วงนั้นเราชอบ
ครับ
แนวเพลงอะไรอยู่อะไรแบบนี้ก็จะเป็นแนวนั้นคือไม่ได้มีจำกัดว่าอัลบั้มชุดนี้เนี่ยจะเป็นแนว A B C อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้ก็อินกับยิปซีอยู่ก็เลยเอายิปซีมาใส่ในเพลง และก็น่าจะเป็นสไตล์เพลงนอกเหนือจากนี้ด้วยเอามาใส่ในอัลบั้มที่2
ใช่ ครบเพลงต่อไปจะเป็นไงก็รอติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้พูดถึง
ครับผม
MV หน่อยละกันหลายๆคนงงว่าเอ๊ะ MV เพลงนิรันดร์เนี่ยความหมายเนื้อเรื่องเรื่องราวมันมีแบบว่ามีกิมมิคมีแฝงนู่นแฝงนี่เยอะแยะมากมาย
ครับ ใช่เขาบอกว่ามันมี symbolic อยู่หลายอย่างมากใช่ไหมช่วยอธิบายให้คนดูเข้าใจได้ง่ายขึ้นแล้วกันเพราะเขาบอกว่า
โอ้โห มันมี เรื่องราวเป็นไงครับ
มันมีกระแสในพันทิปเลยนะว่าเฮ้ยช่วยมาตีความใช่ไหม
ใช่
ในเพลงเพลงนี้ยังไงบ้างครับ